สมควรทำเป็นกระทงแต่งประทีป ลอยไปถวายสักการะรอยพระพุทธบาท ซึ่งเมื่อพระร่วงเกล้า ได้ทอดพระเนตรเห็น ก็รับสั่งถามถึงความหมาย นางก็ได้ทูลอธิบาย จนเป็นที่พอพระราชหฤทัย พระองค์ จึงมีพระราชดำรัสว่า
แต่นี้สืบไปเบื้องหน้าโดยลำดับ กษัตริย์ในสยามประเทศ ถึงการนักขัตฤกษ์วันเพ็ญเดือน12ให้ทำโคมลอยเป็นรูปดอกบัว อุทิศสักการะบูชาพระพุทธบาทนำมาทานทีตราบเท่ากัลปวสาน
ญ้อนเหตุนี้เราจั่งเห็นโคมลอยรูปดอกบัว หรือที่เอิ้นว่ากระทงลอย ปรากฏมาจนฮอดซุมื้อนี้
ม่วนยายม่วน คันซั้นหล้าก็สิเฮ็ดกระทงให้งาม ส่ำของนางนพมาศเลย แล้วสิไปลอยถวายสักการะรอยพระพุทธบาท เอาบุญคือกัน หล้าก็สิเฮ็ดกระทงให้งามส่ำกับของนางนพมาศเลย แล้วสิไปลอยถวายสักการะรอยพระพุทธบาทเอาบุญคือกัน
ดีแล้วหลานเอ้ยเฮ็ดงามๆแล้วก็หาธูปเทียนใส่ไปลอยนำเพิ่นอยู่อ่างน้อย มื้อแลงคนหลายคักขนาดเด้อ เจ้านายเพิ่นก็มาหลาย ไปให้ทันเพิ่น จั่งสิทันเอาบุญ
เมื่อแสงเทียนในกระทงลอยไกล ขอให้ศรัทธาแห่งพุทธบูชา ส่องใจคนไทย ให้สว่างไสวตราบนิจนิรันดร์
ต้องขอบคุณสำหรับการแสดงในชุดนี้ด้วยนะคะก็ขอให้ทางงานนักแสดงนะคะยังอยู่ก่อนนะคะเรียนเชิญ
ตำนานวันลอยกระทงนะฮะ
นักมวยนะคะด้านหน้าค่ะบันทึกภาพค่ะนะคะสักครู่หนึ่ง
ครับขอเสียงปรบมือให้กับในชุดการแสดงตำนานวันลอยกระทงครับ ได้ บรรยายผ่านภาพเคลื่อนไหวครับให้กับทุกท่านได้เข้าใจความเป็นมา
ค่ะเป็น
ซึ่ง
เรื่องเล่า
เรื่องราวที่เกิดมา
นะคะที่ให้กับทุกท่านได้รับชม
ซึ่งตามประวัติศาสตร์ที่เราได้เรียนกันมาก็คือเกิดขึ้นในสมัยกรุงสุโขทัยนะครับ และก็ในวันนี้ต้องขอบคุณนะครับเครือข่ายเยาวชนสร้างสรรค์วัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญครับ ซึ่งนักเรียนที่ทำการแสดงณที่นี้ครับประกอบไปด้วย 1 โรงเรียนเทศบาล 1 วัดเทพมงคลครับอำนวยการแสดงโดยดร.ชมาพรชลการครับ 2 โรงเรียนโพศิลานาว่าครับในชุดคีตามวยไทยครับอำนวยการแสดงโดยผู้อำนวยการนราเทพขยันธรรมครับ
ค่ะ
และก็เครือข่ายวัฒนธรรมระดับสถานศึกษาแกนนำโรงเรียนน้ำปริกศึกษาครับอำนวยการแสดงโดยผู้อำนวยการณรงค์ทันใจครับ และในการดำเนินการโดยสภาวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญครับนำโดยคุณพ่อไพศาลอาทขันธ์ครับด้านหน้าเลยครับ ขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะต้องขออภัยด้วยสำหรับข้อมูลนะคะที่อาจจะตกลงไปด้วยสำหรับท่านหัวหน้าส่วนราชการยังอยู่กับพวกเราด้วยนะคะสวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะวันนี้ขออนุญาตแนะนำท่านเพิ่มเติมค่ะ
ครับ วันนี้ก็แบบบรรยากาศเป็นกันเองนะ ท่านนางคณิษฐาแห่งธรรมครับหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ค่ะสักครู่หนึ่งค่ะท่านอยู่ด้านหน้าค่ะค่ะ
ท่านสุภากรประกอบวรการครับยุติธรรมจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านปารีนาสอนอาจครับ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญครับ
ค่ะท่านมาด้วยนะคะวันนี้อยู่ด้านหลังค่ะ
ครับ ท่านชมงามสิทธิธรรมครับ สำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอำนาจเจริญนะ
หัวหน้าโฉม คนสวย
ครับ
จำไม่ได้นะสวยหล่อจนนะ ค่ะ
ครับและโอกาสนี้จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับ ประธานในค่ำคืนนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ได้ให้เกียรติบันทึกภาพร่วมกับ นักเรียนที่ร่วมแสดงความสามารถณโอกาสนี้รวมทั้งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่านครับ
ท่านสสท่าน ทุกท่านเลยนะคะท่าน
ท่านหัวหน้าส่วนราชการเลยครับ
บนเวทีก็ได้ค่ะจะได้เห็นภาพท่านนครค่ะด้วยนคร
ผู้อำนวยการโรงเรียนสถานศึกษาทุกแห่งครับที่นำลูกนักเรียนเข้าร่วมการแสดงในวันนี้เรียนเชิญ
ค่ะ บนเวทีเลยนะท่านถวันนิยมพัฒนาพาณิชย์นะคะท่านรองจิรนันท์ศรีสุวรรณด้วยแล้วก็ทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะการจัดงานวันนี้นะคะมีคนมาร่วมงานอย่างคับคั่งด้วยขอบคุณท่านผู้บริหารนะคะที่นำลูกหลานได้มาทำการแสดงในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองทุกท่านที่มาร่วมแสดงความภาคภูมิใจนะคะขอบคุณพ่อค้าแม่ขายทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณที่กระจายรายได้ให้กับพวกเราภายใต้คนละครึ่งนะคะในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับ ส่วนด้านหน้านะครับส่วนด้านหน้าช่างภาพและสื่อมวลชนได้บันทึกภาพ เป็นภาพแห่งความสุขและก็เป็นภาพแห่งความประทับใจของ ชาวเทศบาลเมืองอำนาจเจริญและก็พี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญครับ
ค่ะนะคะในช่วงนี้นะคะมีการประชาสัมพันธ์นะคะมีเด็ก หญิงตัวเล็กๆน่ารักนะคะพัดหลงตอนนี้อยู่ข้างเวทีค่ะ
พัดหลงนะครับ ครับมีเด็กพัดหลงครับ
นะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณท่านประธานครับ ครับขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญท่านอนุวัฒน์ธรรมประจำจิตครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านสสสุขสำรวยมัทนียกุลครับขอบคุณท่านเสนีส้มเขียวหวานรองผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ
ขอบคุณทุกท่านค่ะ ค่ะ
ท่าน เทพรัตน์ตันตยานนท์ครับ
อ่า
ขออนุญาตเดี๋ยว ให้น้องได้ขึ้นมาบนเวทีนะเผื่อผู้ปกครอง
อ่า สักครู่หนึ่งนะคะ
กำลังตามหาอยู่
ค่ะ
นะครับเป็นน้องตัวเล็กๆแต่ไม่ร้องไม่งอแงเลยนะไม่ร้องไห้เลยเก่งมากๆ
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะขอบคุณท่านประธานค่ะขอบคุณท่านสสค่ะนะคะ
ครับท่านผู้ปกครองที่ได้พลัดหลงนะจากบุตรหลานนะครับตอนนี้ขอให้ท่านมาที่บริเวณเวทีกลางณขณะนี้นะครับผู้ปกครองที่พลัดหลง
โอเคค่ะ โอเคค่ะนะคะ
กับบุตรหลานครับเป็นน้อง
เดี๋ยวนะคะขออนุญาตสัมภาษณ์คนสวยนะคะลูกหลานใครไม่รู้นะคะชื่ออะไรลูกชื่ออะไรคะ
เสื้อสีแดง
หนูชื่ออะไรคะ ผู้ปกครองท่านไหนคะนะคะตอนนี้อยู่ที่นี่นะคะ พ่ออยู่ที่นี่
พ่อมาแล้วใช่ไหมพ่อมาแล้ว
นะคะโอเคค่ะ
เอาเจอแล้วเจอแล้วครับ
นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ด้วยนะคะโอเคค่ะ
ครับพี่น้องที่อยู่ตรงนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะมีความสุขไปกับกิจกรรมลอยกระทงสืบสานประเพณีวัฒนธรรมลอยกระทงไทยๆคาละวาลัยพระแม่ของแผ่นดิน
ขอบคุณมาก
นะฮะ คืนเพลงถวายพุทธะกราบพระแม่คงคาสมมาสินนะครับในวันนี้โดย เทศบาลเมืองอำนาจเจริญนะครับขอบคุณท่าน ดร.โอ๊คนะฮะดร.ถวัลย์นิยมพาณิชย์พัฒนาและก็คณะผู้บริหาร
ค่ะ สุขเหมือนเช่นเคยนะคะดิฉันกัลยารัตน์มาสุผู้การโรงเรียนบ้านดงศรีโทค่ะ
ครับ กับผมพีรพัฒน์หินแก้วครับผู้อำนวยการโรงเรียนคำปอแก้วคำไหลครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถม3อำนาจเจริญนะอำนวยการโดยท่านผู้อำนวยการพิทยานามบุญเหลือครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถม3อำนาจเจริญครับณโอกาสต่อจากนี้ไปเรียนเชิญทุกท่านพบกับศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นผ่านการแสดงของลูกๆจากโรงเรียนเทศบาล1วัดเทพมงคลนะครับ ชุดการแสดง วงลางเทพมงคลถ้าพร้อมแล้วปรบมือต้อนรับลูกหลาน ของเทศบาล1วัดเทพมงคลได้แสดงความสามารถครับและมีความสุขตลอดทั้งคืนในเทศกาลในปีนี้ขอให้เดินทางกลับโดยสันติภาพนะฮะทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ